สวัสดีครับทุกคน สุนัขทุกตัวมีความรักและก็ความซื่อสัตย์ต่อเจ้าของ ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดู การฝึกฝน และก็ความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าของกับสุนัขด้วย สายพันธุ์ก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่บ่งบอกถึงนิสัยของพวกเขา และวันนี้เราจะไปพบกับ 5 สายพันธุ์สุนัขที่รักเจ้าของที่สุดครับ จะมีสายพันธุ์ไหนบ้าง เราไปชมกันเลยครับ 1. สุนัขไทยบางแก้ว ไทยบางแก้วขึ้นชื่อเรื่องความฉลาด ซื่อสัตย์ รักเจ้าของ มีความกล้าหาญ เหมาะกับการเป็นเพื่อนและก็เป็นผู้พิทักษ์ครับ 2. ไทยหลังอาน ไทยหลังอานเป็นสุนัขไทยโบราณ รักเจ้าของ เชื่อฟัง ฉลาด ฝึกง่าย เหมาะกับการเป็นเพื่อนและเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านครับ 3. เยอรมัน เชพเพิร์ด สุนัขสายพันธุ์ใหญ่ ฉลาด ฝึกง่าย รักเจ้าของ มีความซื่อสัตย์มากๆ เหมาะกับการเป็นเพื่อน เป็นผู้พิทักษ์ แถมยังเป็นสุนัขที่สามารถทำงานได้หลายประเภทด้วย 4. โกลเด้น รีทรีฟเวอร์ สุนัขที่มีนิสัยร่าเริง ใจดี ฉลาด มีความรักเด็ก เหมาะกับการเป็นเพื่อน เป็นสุนัขช่วยเหลือ และเหมาะสำหรับเป็นสุนัขครอบครัวครับ 5. ลาบราดอร์ รีทรีฟเวอร์ ลาบราดอร์นั้นก็มีความคล้ายคลึงกับโกลเด้นเลย มีความฉลาด ฝึกง่าย รักเด็ก เหมาะกับการเป็นเพื่อน เป็นสุนัขช่วยเหลือ และก็นำทางคนตาบอด แถมยังเป็นสุนัขครอบครัวที่ดีสุดๆเลยครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ 5 สายพันธุ์สุนัขที่รักเจ้าของ เอาจริงๆ สุนัขทุกสายพันธุ์ก็รักเจ้าของกันหมดครับ แต่อันนี้ก็ยกตัวอย่างมาให้ดูว่ามีสุนัขสายพันธุ์ไหนบ้างที่สามารถเลี้ยงและก็ฝึกได้ง่าย แถมมีสุนัขสายพันธุ์ไทยของเราด้วย แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ และมีตรงไหนผิดพลาดก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ